กำลังตรวจระยะห่างระหว่างรางกับชานชาลานะครับ เพื่อเช็คว่า รางมีการคลาดเคลื่อน มากเกินไปหรือเปล่านะครับหรือห่างออกมากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งหากมากเกินไปนะครับ ก็จะมีผลต่อการใช้งานผู้โดยสาร ก็จะไม่สะดวกปลอดภัยนะครับ มีแกลบเยอะ แต่ถ้าชิดเข้ามาเกินไปนะครับ ก็ อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ ตัวขบวนรถนะครับ กระแทกกับชานชาลาได้ ก็ต้องให้ค่าอยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับ ไม่ชิดเกินไม่ห่างเกิน นี่ก็เช็คเป็นระยะระยะนะครับ อาจจะมีข้อกำหนดอยู่นะครับว่าต้องเช็คทุกกี่เมตร หรืออาจจะเป็นการสุ่มเอานะครับ ตรงนี้ข้อมูลผม ไม่มีรายละเอียดบ้างนะครับ แต่เท่าที่ดูจากหน้างานนะครับก็ น่าจะเช็คทุกสักประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นมาตรฐานใหม่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ใช้ชานชาลาสูง ก็จะมีเรื่องของความสะดวกความปลอดภัยต่อผู้โดยสารในการ ก้าวขึ้นลงจากขบวนรถครับ แล้วก็จะมีความเสี่ยง เรื่องของขบวนรถกระแทกชานชาลามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องมีมาตรฐานนะครับในการ ตรวจซ่อมบำรุงนะครับ เป็นประจำ